สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเย้
สวัสดีจ้า
วันนี้มาอยู่กับใครเนี่ย
พี่ฝนไง
พี่ฝนและก็พี่เอกอีกแล้ว
วู้ฮู้อะไรเนี่ยพี่เอกมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้เราจะมาแข่งกันไง
อ๋อ แข่งกันเหรอ
ใช่แล้ว
แข่งทำอะไรอ่ะ
เราจะแข่งทำอาหาร ใช่ที่ไหน
ไม่ใช่
<laughs> วันนี้เราจะมาแข่งกันสร้างตุ๊กตาอะไรนะ
ตุ๊กตาหน้ากอด
อ่า Poppy วักกี้
วักกี้
ฮักกี้ อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันโดยพี่เอกจะสร้างเป็นตุ๊กตาตัวสีฟ้า แล้วก็พี่ฝนเป็นสี
ชมพู
โอเค เราจะเริ่มสร้างกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีกรรมการมาตัดสินด้วยนะครับ
พี่เอกเหมือนก๋องแก๋งไง
เฮ้ย เอาเถอะ อ่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่า พร้อมแล้วก็ประมาณ ห้า นาทีเราจะสร้างกันเสร็จไหมเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกพี่ฝนไม่เคยสร้าง ชวนเข้ามาเล่นเนี่ย แต่ละทีนี่แบบพี่ฝนเนี่ยก๋องแก๋งตลอด
อ่ะ ไป เริ่มกันเลยดีกว่า
ไปเลยนะโอเคฮึบไอที่จุด
ปึ๊บ
mark เอาไว้นี่วางอะไรนะ
วางประตูไง พี่เอกเอามาวางประตูนี่ไงแบบนี้ไง
วางประตูนะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน
เอาละ อันนี้ก็ <laughs> ฝนทำอะไรอ่ะ
เอาพี่ฝนเพิ่งหัดเล่นเปล่าพี่เอกเออพี่ฝนเพิ่งหัดเล่นน่ะ
อืมพี่เอก พี่เอกก็ไม่รู้หรอก นี่พี่เอกเอาสีฟ้าเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
สีฟ้า ปั๊บ ปั๊บ
แล้วมันจะออกมาเป็นตุ๊กตาหน้ากอดได้ไหมเนี่ย
มันจะน่ากอดหรือไม่น่ากอด พี่เอกก็ไม่รู้แหละ แต่พี่เอกทำแล้ว
ทำแล้วเหรอ
นี
ไว่มากเลยอะพี่เอกช้าๆหน่อยนะเอามือหน่อย
ก็ พยายามอยู่นะ
เออเอามือหน่อยพี่เอกรอเดี๋ยวพี่ฝนหน้าบานไปแล้วเนี่ย ตุ๊กตาหน้ากอดเหรอ
ตุ๊กตาน่ากอดมากๆ
โอเคโอเคกำลังสร้างอยู่แล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้ขึ้นไปแล้วแล้วก็
อื ม
ด้านบน เปียกถึงไหนแล้ววะ
พี่กำลังคิดว่าพี่จะทำปากตั้งแต่ตรงนี้เลย
ทำปากเลยเหรอ
ใช่ ปากต้องแบบยิ้มๆหน่อย
เดี๋ยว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 
พี่จำได้ว่ามันแบบมันยิ้มๆอ่ะนะ เป็นตุ๊กตาแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เออน่ารักน่ารักใช่น่ารักอยู่หนึ่งสองสาม
น่ารักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนนับอะไรวะ
อืม หนึ่ง สอง สาม
นี่
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆสร้างพี่เอกใจเย็นนะ
ห้าอ่ะ
พี่เอกใจเย็น
พี่ก็ค่อยๆสร้างดูทุกคนดูเป็นตุ๊กตายังไง
เป็นยังอ่ะเฮ้ยทำไมได้แล้ววะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกก็สร้างมาธรรมดาเลยนะเนี่ย
ธรรมดาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนค่อยๆไปอ่ะ
ใช่ ธรรมดออาดาเลย
ค่อยๆกระดึบ ค่อยๆกระดึบเพราะว่า ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็เราจะทำอะไรนะทำปากเหรอ
ใช่พี่เอก
เปียกได้ปากแล้วเหรอ
พี่เอกว่าปากเขามันดูแบบประมาณเนี้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่เท่ากัน
ได้ปากแล้วเหรอ
ใช่ อ๋อ อ๋อ ปาก ปากมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่า
แล้วก็ยังไงต่ออ่ะ
ปากแล้วก็ต้องขึ้นไปหัวไง ลูกตาไง
อ๋อหัวลูกตานะ
ใช่แล้ว
โอเค
ประมาณนี้ละมั้งพี่เอกว่า
ยังเล็งๆอยู่ทุกคน พี่ฝนยังต้องแบบเล็งๆอยู่นะ
น่าจะประมาณนี้แหละ
เพราะว่า ไม่เคยเล่นแบบนี้อ่ะ อันนี้เป็นโหมดแบบสร้างสรรค์ใช่ไหม
ใช่หมวดสร้างสรรค์แต่เราเล่นแล้วอาจจะไม่สร้างสรรค์
เล่นแล้วก๋องแก๋งอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่พยายามอยู่ อุ๊ยพี่ฝนพยายามอยู่ทุกคน
<laughs> มา มาแข่งกันแข่งกัน
เดี๋ยวจะให้ดู
นี่ เอางี้แล้วกันนะ นี่ปึ๊บ
นี่มาแล้ว นี่ได้อยู่ ได้อยู่
นี่
ได้อยู่
ยืบ
เดี๋ยวค่อยนี่ก็แล้วกัน ค่อยทำมิติต่อ ฮึบ
นี่ ตรงนี้พี่เอกเอาสีอื่นบ้างดีกว่านะ
เฮ้ย ได้ไหมอ่ะ
<laughs> น่าจะได้นะ
เฮ้ยพอได้อยู่ ร่องตรงนี้มันต้องแบบให้มันเต็มอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกใกล้ได้แล้วทุกคน
ได้แล้วเหรอ ไวแท้
พี่เอกก็พยายาม รอพี่ฝนอยู่นะ ตามมาตามมา
รอเดี๋ยว
พี่ฝนเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
กำลังทำอยู่แป๊บนึง
นี่เอ๊ะ มีลูกกระตาเล็กน้อย
มีลูกตาแล้วเหรอ ทำไมไวจัง
เออมันต้องมีลูกตาไงต้องมีลูกตา
พี่ฝนต่อไปถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย
เออพี่ฝนต่อสูงไปเปล่า
ไม่สูงหรอก เพราะว่ากะกะเอาไง กะเอาประมาณแบบ อย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจาะลูกตาก่อน แอบดูเรือ
มีแอบดูด้วย
แอบดูหน่อย ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
มาดิมามา
ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย พี่เอกพี่ฝนทำเบี้ยว
เบี้ยวเลยเหรอ
เออ มันเบี้ยว
เบี้ยวพี่ฝนก็ทุบออกดิ
ทุบบอกไงอ่ะ อ๋อ ทุบตรงนี้เหรอ
ใช่อ๋อตรงนี้ก็ขึ้นไปอีกใช่ไหมเฮ้ยถูกป่ะ ถูกเนาะ
ต้องเอาอันนี้ แล้วก็ทุบอันนี้ออก
ก็น่าจะได้อยู่นะ หือ
เออ ได้แล้ว
<laughs>
หมดเวลายังอ่ะ
ยัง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  อ้าวน้องๆชอบของคนไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ
ใจเย็นพี่เอกอย่าเพิ่งให้น้องๆคอมเมนต์อย่าเพิ่งให้เพื่อนๆคอมเมนต์
คอมเมนต์คอมเมนต์ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม
อย่าเพิ่ง ได้ไหมเนี่ยเหลาได้ไหมเนี่ย
นี่ พี่เอกว่ามันประมาณนี้นะ
อ๋อมันต้องเป็นขั้นบันได
ใช่ไหมมันต้องประมาณนี้แหละ
ได้ไหมเนี่ย
เอาอันนี้ออกได้ไหม
เฮ้ยได้อยู่
หน้าแปลกๆอ่ะ
หน้าใครแปลกๆโอ๊ยพี่ฝนหล่น
หล่นขึ้นมาใหม่ได้นี่ พี่เอกว่ามันมันเหมือนมดแล้วอะ <laughs> เฮ้ยแต่ปากเขายิ้มกว่านี้พี่ฝนพี่เอกจำได้ ให้ยิ้มเยอะๆแล้วกัน ต้องยิ้มแบบแสยะยิ้มอ่ะนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่ พี่เอกทำไมเร็วจังเลยอ่ะพี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลย
พางพาง พี่ฝนใส่ตายัง
นี่ไงกำลังจะใส่ตา
ใส่ตาเลยพี่เอกว่าใส่ตาอย่างนี้มันดูไม่ค่อยเท่เนาะ พี่เอกทำงี้แล้วกัน ใส่ตา เปลี่ยนตาขอเปลี่ยนตานิดนึงนี่
นี่ไงกำลังใส่ตารอเดี๋ยวใกล้ได้แล้ว
<laughs> ขอเปลี่ยนตาขอเปลี่ยนตานิดนึง แก ตาแบบนี้ดูเท่กว่าเยอะ
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอีกนิดเดียวมาตาแล้ว
มาตาแล้วเหรอ
ตาขาวเริ่มมาแล้ว
ตาขาวมาแล้วนะ
ใช่ตาขาวมาแล้ว
อืม
ตาดำตาดำใส่ตาดำก่อน
พี่ฝนใส่ตาดำเยอะเลยเหรอ
นี่ไง เขาก็แบบมุ้งมิ้งไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ ต้องดูมันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งใช่ไหม
เออต้องดูแบบมุ้งมิ้งหน่อย แล้วก็ ตรงนี้ต้องเอาออกป่ะต้องเหลานิดนึงไหมใช่ไหม
ตรงไหนเอองั้นเดี๋ยวพี่เอกขอเติมตรงนี้หน่อยนี่
เออตรงนี้ต้องเหลา เออแล้วก็เติมอันนี้เข้าไปป่ะ
อุ้ย
ต้องแบบ มีเขานิดนึงป่ะใช่ไหม
มันมันเป็นเขาใช่ไหม
มันเป็นเป็นเป็นแบบจะงอยจะงอยขึ้นมาหน่อยอ่ะ
เป็นจะงอยเหรอ
เออได้ไหมได้ไหมเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่
นี่หน้าอ้วนมากเลยตอนนี้
ได้ไหมเอา <laughs> ได้ไหมเนี่ย
เท่ไหมดูดิของพี่เอกเท่ว่ะ
ต้องอันนี้ขึ้นไปเออ แล้วก็บล็อกนี้นี่ได้แล้วพี่เอก
ทำไมเข่าพี่ฝนสูงจังเลยอะ
เห็นไหม ได้แล้ว ใช่ป่ะ
น่าใช่นะพี่เอกว่าเอาแก้มออกดีกว่าแก้มมันเยอะไปหน่อย
แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปที่กั้นตา ใช่ไหมให้มันดูแบบมีมิติสีสัน
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
นี่ พี่เอกว่ามันเอาประมาณนี้แหละ
นี่ได้แล้วพี่เอกพี่ฝนเสร็จแล้ว
เออพี่เอกก็เสร็จแล้วก็ได้
นี่อุ้ยทำไมตาพี่เอกมันเป็นงั้นน่ะ
<laughs> เท่ดีใช่ป่ะ เอ้ยมันจะแบบยิ้มไงยิ้ม
เออเฮ้ยมันยิ้มเยอะดีอะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องสู้เรายิ้มน้อยไป
ยิ้มน้อยไปเหรอ
เออยิ้มน้อยไป ยิ้มน้อยไปต้องสู้เขา
โอ้โห เปิดปากด้วยนี่ทาลิปบนล่างเลยนี่เป็นเกอิชา
เออ ใช่ นี่ยิ้มน้อยไป
ยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ
เออยิ้มแบบนี้เลยยิ้มกว้างๆเฮ้ยมันเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมอะ
อ๋อนึกว่าจะออกไปถึงฝั่งนู้น
เฮ้ยต้องเพิ่มข้างล่างอีกนิดนึง ยังแบบก๋องแก๋งอยู่นะทุกคน พี่ฝนยังก๋องแก๋งอยู่เพื่อนๆคนไหนที่แบบเล่นเก่งแล้วอะไรเงี้ยสามารถ <laughs> สามารถบอกได้นี่ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้วได้อยู่พี่เอกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เอาทำไมพี่เอกมีแบบไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นสีฟ้าอะไรอ่ะ
พี่เอกเอาอีกสีหนึ่งมาสีฟ้าอ่อน
อ๋อเอาแบบ อีกสีฟ้าฟ้าหนึ่งอะเหรอให้มันแบบเป็นมิติขึ้นอะเหรอ
ๆใช่ ให้มันเป็น เป็นเหมือนกับเป็นดั้งจมูกเขาอะ
อ๋อเป็นดั้งจมูกเหรอ
ใช่พี่เอกอยากให้เป็นอย่างนั้นไง
โอเคโอเคพี่ฝนเอาเป็นแบบนี้แหละเสร็จแล้ว
อ่ะโอเคพร้อมยัง
<laughs> พร้อมพร้อม
ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่นี่ไง
นี่มาถ่ายถ่ายรูปทำผลงานกันหน่อยดีกว่า
ถ่ายรูปทำผลงานเหรอ
นี่ตรงนี้เลย
เดี๋ยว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 รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ปั๊บปั๊บ อ้าว ระหว่างสีฟ้านะครับ
มาแล้ว
สีฟ้า สีฟ้าของพี่เอก แล้วก็สีชมพูของพี่ฝนนะ
พี่ฝน
น้องๆคิดว่าของใครมันแบบน่ารักมุ้งมิ้งเท่มากกว่ากันนะ เดี๋ยวก็โหวตเอาไว้ด้วยละกันนะครับ ว่าของพี่เอกหรือของพี่ฝนนะ แต่ว่าวันนี้พี่เอกมีคณะกรรมการมาตัดสินให้ด้วยนะครับ
แขกรับเชิญพิเศษ
นี่นี่แขกรับเชิญ เดี๋ยวพี่เอกเอาแขกรับเชิญวางตรงจุดนี้ก่อนนะ อ่ะพี่ฝนมาดูกันดีกว่าว่าแขกรับเชิญเนี่ยจะไปเลือกบ้านของใครนะครับอ้าว
ไม่รู้เหมือนกัน
แขกรับเชิญของเราก็คือคนนี้ครับ นี่
มาแล้วอุ้ยพี่เอกไฟไหม้
เอ้าโหวิ่งไปทางพี่เอกอยู่ดีๆก็วิ่ง
ไฟไหม้เลยอะ
วิ่งเข้าไปทางพี่ฝนเฉยเลยอ่ะ
มาแล้วอุ้ยพี่ฝนได้หนึ่งคะแนนแล้วว่ะ
อ่ะโอเค
เย้อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนต้องทำทำพื้นที่เขาอยู่ก่อน
เอาออกไปออกไปออกไป โอเคเดี๋ยวพี่เอกเฮ้ยออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ฟาวฟาว เฮ้ยอย่าวิ่งไปวิ่งมาดินายอ่ะ
เขาไม่มีที่ยืนเปล่า
เอาลงไปข้างล่าง
ไปไหนแล้วอะแสดงว่าพี่ฝนได้หนึ่งคะแนนแล้วใช่ไหม
<laughs> ฮะ ใช่พี่ฝนได้หนึ่งคะแนนแล้วมาดูตัวต่อไปเร็ว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังต่อบ้านให้เขา
โอ้ยไม่ต้องต่อหรอกเดี๋ยวเราต้องเอาเขาลงไปอยู่ดีไม่งั้นเขาก็จะวิ่งมั่วไง
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
อ้าว อันนี้เป็นกรรมการคนที่สองนะ
กรรมการคนที่สองจะวิ่งไปหาบ้านใคร
แล้วก็ปล่อย <laughs> เฮ้ยทำไมไปบ้านพี่ฝนอย่างเดียวเลยอ่ะ
เย้
โหเซ็งเลยอ่ะ
เย้ เย้เย้
โอ้ยมี มีออกมาบูด้วยอ่ะ
เย้
แล้วค่อยวิ่งมาบ้านพี่เอกอ่ะ
โอ้ ย
ทำไมอ่ะ
เย้
ทำไมกรรมการทำอย่างนี้ครับ
ได้สองคะแนนแล้วทุกคน
อืม
เฮ้ยแสดงว่าบ้านพี่ฝนแบบเป็นมิตรเป็นมิตรมากกว่าไงใช่ไหม
นี่เดี๋ยวพี่เอกเอาลงไปก่อนอุ้ยหล่น
เป็นมิตรมากกว่าทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่โหสองคนแล้วว่าพี่เอกแพ้แน่เลย
แพ้อยู่แล้วแบบนี้
อือหือ ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลองปล่อยให้เอียงเอียงไปทางบ้านพี่เอกหน่อยดิ แล้วก็เอาซอมบี้ลงตรงนี้ปึ๊บ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไอ
อ้าเห็นไหม
้วู้
พี่เอกขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอะไรอ่ะ
เอาพี่เอกบอกเอียงเอียงไว้ที่บ้านพี่เอกก่อนน่ะ
มันไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
วิตัวไฟไหม้เลยอ่ะดูดิ
<laughs> เออ เขาเป็นคนเลือกเองไงว่าจะไปทางไหนไง
นี่ไงเห็นไหม
นี่ออกไปเกะกะ
พี่เอกได้หนึ่งคะแนนพี่ฝนได้สอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รอบสุดท้ายตัดสิน
รอบสุดท้ายไม่ได้ดิสี่คนต้องเป็นห้าคน
ต้องเป็นห้าหรอ
ใช่ไม่งั้นก็ไม่เอกฉันท์
อ่ะมามามาอีกรอบอีกรอบ
แต่ว่าถ้าไปทางพี่ฝนก็ไม่ต้องมีคนที่ห้า อ่ะ คนต่อไปแล้วดูซิว่าเขาจะไปทางไหนนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะวางให้ตรงกลางที่สุดเลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ปึ๊บ
อึ๊บ
ไปแล้วเฮ้ยโอ้
เย้ ชนะแล้ว
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมพี่ฝนเป็นสีชมพูไงมีสีสันบ้านมีสีสัน
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
เออบ้านมีสีสันนะดูดิเห็นไหม
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
ชนะพี่เอก
โอ้แพ้เลยอ่ะเดี๋ยว
พี่เอกอย่างง้องแงงพี่ฝนชนะแล้ว
สงสัยปล่อยไปอีกคนหนึ่งแล้วกันนะ
พี่ฝนชนะแล้ว
อ่ะจ้างมาแล้วเอาให้ครบห้าคนปึ๊บ
อึ๊บนี่
ไอ้โอ้
เห็นไหม เห็นปะเป็นเอกฉันท์เห็นไหมนี่เลย
ฮะ บ้านพี่เอกก็ยังจะดูดีเห็นป่ะ
ชนะ
เนี่ยดูดิ เห็นป่ะบ้านพี่เอกปลอดภัยกว่าเห็นป่ะเขาวิ่งมาบ้านพี่เอกด้วยเห็นไหม
เออแต่ไปบ้านพี่ฝนก่อนไง
เออเห็นสีแดงก็วิ่งเข้าไปหาก่อนเฉย
เห็นไหมล่ะ เย่ชนะ
อ่ะ นี่ถ้านายวิ่งมาบ้านนี้นะนายก็แบบสบายไปแล้วไงโอ้โหไม่น่าเลยอ่ะพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เห็นไหม พี่ฝนอยู่นี่
เซ็งเลย
ชนะแล้วเห็นเปล่า
โหเห็นแล้วแต่มันไม่หนุกเลยอ่ะทำไมพี่เอกแพ้อีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็พี่เอกแพ้อ่ะทำไงอ่ะ
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะเฮ้ย
อ้าวพี่เอกแพ้มา ฮึบฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืนข้างๆบ้านตัวเองก่อนฮึบ
อืมเซ็งเลย
ฮึบ ฮึบ ได้แล้ว เย่เอาพี่เอกหันมา
โอ้ย
โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคลิปหน้าเราจะตัดสินโดยการทำ ทำอะไรดีอะ
พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหแพ้เฉย
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มากันแล้วกันนะคะว่าอยากจะให้พวกเราสร้างอะไรวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บายบายจ้า แพ้เลยสี่ต่อหนึ่งเฉยเลยอ่ะ